อาจจะไม่ใช่สร้อยคอ ไม่ใช่แหวนก็ได้ แต่อาจจะเป็นอย่างอื่นที่ทำให้ยิ้มกับเดซี่เซอร์ไพรส์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ ครอบครัวและเพื่อนๆของยิ้มในวันนี้นะคะ เรียมจะมาเล่าเรื่องอะไร ต้องไปฟัง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ วันอาทิตย์ ตอนแปดโมงเช้า แม่ ยิ้ม เดซี่ นั่ง นั่งบนโซฟา ดูทีวี แม่ พี่ยิ้ม เดซี่ นั่งดูทีวีด้วยกันบนโซฟา พี่ทิม พี่ทิมเดินผ่านมาเห็น ถาม ยิ้มกับเดซี่ ไปเล่นเกม หาสมบัติ สมบัติ ไปเล่นเกม หาสมบัติ มีสร้อยคอ แหวน ไปเล่นเกมหาสมบัติไหม ยิ้ม หยิบช็อกโกแลตบนโต๊ะ ช็อกโกแลต หยิบช็อกโกแลตในจานบนโต๊ะขึ้นมากิน แล้วก็คิด อืม เกมหาสมบัติ ก็ดีนะ ไม่อยากดูทีวีแล้ว เดซี่ก็หยิบช็อกโกแลตในจานกิน อืม เดซี่คิดก็ดีนะ เล่นเกมหา หาสมบัติกับพี่ทิมน่าจะสนุก พี่ทิมบอกว่า สมบัติอาจจะไม่ใช่สร้อยคอ ไม่ใช่แหวนก็ได้ แต่อาจจะเป็นอย่างอื่นที่ทำให้ยิ้มกับเดซี่เซอร์ไพรส์ ยิ้มกับเดซี่ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้น ยิ้มกับเดซี่อยากหาสมบัติแล้วค่ะ พี่ทิมบอกว่า พี่ทิมมีกระดาษ กระดาษให้ยิ้มกับเดซี่หนึ่งแผ่น ในกระดาษจะมีคำใบ้ ยิ้มกับเดซี่ต้องดู ดูในกระดาษ ดูคำใบ้ แล้วก็ไปหา หาสมบัติ ยิ้มกับเดซี่ก็บอก โอเคค่ะ โอเค พี่ทิมก็เอากระดาษให้ยิ้ม ยิ้มดูในกระดาษมีรูปดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ เดซี่คิดหรือว่าจะเป็นต้นกุหลาบหน้าบ้าน เดซี่กับยิ้มก็วิ่ง วิ่ง ออกมาหน้าบ้าน หน้าบ้านมีกระถางต้นไม้ มีกระถาง กระถาง กระถาง มีกระถางต้นไม้เยอะมากๆ แต่ก็มีหนึ่งกระถางที่เป็นกระถางดอกกุหลาบ ยิ้มยกกระถางขึ้น แล้วก็ดู เดซี่เห็นกระดาษสีขาวอยู่ใต้กระถาง เดซี่หยิบขึ้นมาดู ในกระดาษสีขาว มีรูปโต๊ะ คอมพิวเตอร์ หนังสือ ยิ้มกับเดซี่คิด เอ๊ะ น่าจะเป็นโต๊ะทำงาน ยิ้มกับเดซี่ วิ่ง วิ่งเข้าไปในบ้าน วิ่งไปที่โต๊ะทำงาน ไปหา หากระดาษสีขาว เอ๊ะ หา หา มีหนังสือ หยิบหนังสือขึ้นมา แล้วก็เปิดหนังสือ เปิดหนังสือ หากระดาษสีขาว อุ๊บ กระดาษสีขาว พี่ทิม พี่ทิมบอกว่า ยิ้มกับเดซี่เก่งมากๆ ในกระดาษสีขาว ในกระดาษสีขาว มีรูปเตียงนอน มีรูปเตียงนอน เดซี่คิด เตียงนอนของใคร เตียงนอนของพ่อ เตียงนอนของแม่ เตียงนอนของพี่ทิม เตียงนอนของพี่ยิ้ม หรือว่าเตียงนอนของเดซี่ เตียงนอนของใคร ยิ้มกับเดซี่ก็วิ่ง วิ่งไปดูที่เตียงนอนของพ่อกับแม่ หา หากระดาษสีขาว แต่ก็หาไม่เจอกระดาษสีขาว เดซี่กับยิ้ม เดินเดิน ไปที่เตียงนอนของพี่ทิม หา หากระดาษสีขาว แต่ก็ไม่เจอกระดาษสีขาว ยิ้มกับเดซี่เดินไปที่เตียงนอนของยิ้ม แล้วก็หา หากระดาษสีขาว เดซี่หยิบหมอน หยิบหมอนยกขึ้น เดซี่เห็นกระดาษสีขาว อยู่ใต้หมอนของพี่ยิ้ม เดซี่บอก เจอแล้ว เจอแล้ว กระดาษสีขาว ในกระดาษสีขาว มีคำใบ้ เป็นรูป ต้นไม้ ยิ้มกับเดซี่คิดว่าน่าจะเป็นต้นไม้ที่อยู่นอกบ้าน ยิ้มกับเดซี่รีบวิ่ง วิ่งออกไปนอกบ้าน วิ่งไปที่ต้นไม้ ไปหา หากระดาษสีขาว ยิ้มเห็นกระดาษสีขาว อยู่ใต้ต้นไม้ ยิ้มหยิบกระดาษสีขาว ยิ้มหยิบกระดาษสีขาวขึ้นมาดู เห็นเป็นรูปจักรยาน ยิ้มกับเดซี่เดินไปหา กระดาษสีขาวที่จักรยาน แล้วก็เจอกระดาษสีขาว ที่ล้อหน้า ล้อหลัง ไม่มีกระดาษสีขาว ล้อหน้า มีกระดาษสีขาว เดซี่ หยิบ กระดาษสีขาวขึ้นมาดู เดซี่ เดซี่คิด เอ่อ อะไร เดซี่ไม่รู้ ในกระดาษสีขาวเขียน เขียนว่าแม่ แต่เดซี่อ่าน อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก พี่ยิ้มก็หยิบกระดาษขึ้นไปดู และพูดว่า อ๋อ แม่ แม่เหรอ ยิ้มกับเดซี่เดินไปหาแม่ ที่โซฟา แล้วก็ถามแม่ แม่ เห็นกระดาษสีขาวไหมคะ แม่บอก อยู่นี่ไง อยู่ในมือ ในมือของแม่ แม่ยื่นให้เดซี่ เดซี่หยิบกระดาษสีขาวขึ้นมาดู เดซี่เห็นในกระดาษสีขาว มีรูปสมบัติ เดซี่ถาม สมบัติอยู่ไหน สมบัติอยู่ไหนคะ พี่ทิมบอก สมบัติ อยู่กับแม่ ยิ้ม กับเดซี่ ถาม ถาม แม่สมบัติ อยู่ไหนคะ แม่บอก สมบัติอยู่ในจาน จาน ยิ้มกับเดซี่เห็นก็งง ฮะ งง ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เหรอคะ สมบัติของพี่ทิมก็คือ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเหรอคะ พี่ทิมบอกว่า ใช่ ยิ้มกับเดซี่เก่งมากๆ เดซี่บอกไม่เซอร์ไพรส์เลย <sighs> ไม่เซอร์ไพรส์เลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกับเรียมได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย